เพิ่นว่าเกิดมาในชาตินี้มันทุกข์กะจำเป็น เพราะมีกรรมมีเวรจองนำนอจำใส่ กรรมเฮาได้ทำมาแต่ชาติก่อน จังได้ทุกข์ยากฮ้อนเฮานี่บ่ห่างมี ชาติก่อนกี้เฮาตะนีบ่ทำทาน เกิดมาในสงสารจึงถึกจนดอกหนหาย ให้เฮาจำเอาไว้ที่หลังแก้โตใหม่กะทำทานเฮ็ดไว้บุญสิได้ส่งนำเด้อพี่น้องเด้อก็ย้อนว่าผลบุญผลทานนี่แหละครับมันสิเฮ็ดให้เฮานะครับดีขึ้นกว่าเก่านะครับรวยขึ้นกว่าเก่าแล้วก็ไปทั้งทางหน้าชาติหน้าเฮาก็สิได้เพิ่งเฮาก็สิได้พานะครับเนาะจริงๆแล้วในหลักการทานเนี่ย คันเฮาทานพวกอกุศลกรรมหรือว่าอกุศลมูลได้แห่งดีอกุศลกรรมอกุศลมูลคือหยังอาจารย์ก็คือทานความโลภ ทานความโกรธทานความหลงคันเฮาเฮ็ดได้ม่วนนี่แหละจิตใจเฮาสิสูงสิทรงนะครับแล้วก็สิบ่มีการเบียดเบียนลักเล็กขโมยน้อยบ่ผิดศีล ทานความโลภทานความโกรธทานความหลงคือทานจังใด เอ้าคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้แต่เฮาเลือกทำดีได้ทานความโลภอ่าทานความโกรธความหลงความโลภก็คือบ่โลภมากจากได้ของเขาเฮาสิทานจังใดล่ะเห็นบ่มันมียาย ยายเราไปทำไปอยู่วัดไปจำศีลภาวนาวันศีลเราอ่ามีนิทานเว้าสู่ฟัง อ่า เมื่อเราไปทำบุญทำทานอยู่ศีลอยู่ในวัดในวาดแหละเราผัดไปเลี้ยงเป็ดไว้อยู่บ้านให้หลานเบิ่งก่อนเราสิไปเราก็บอกหลานเอ้ยมื้อนี้วันศีลวันพระแม่ใหญ่สิไปจำศีลอยู่วัดอยู่ว่าเด้อจำศีลแปดภาวนาอยู่ในวัดในว่าพุ่นละอันเรื่องเป็ดเรื่องไก่มึงจะฟ้าวขายเด้มึงบ่ฮู้จักล่าล่าคงล่าค่าคันสิขอกสิขายก็ไปถามยายซะก่อนเด้อ อ่าหลานก็ว่าได้จ้ายายว่าซั่นยายก็ไปจำศีลห่มขาวอยู่ในวัดในว่าแล้วนะ ประมาณทุ่มหนึ่งปึ๊บหลานก็ปั่นจักรยานไปวัดอ่ะมึงมาหยังย่ำครับย่ำวัดจังซี่ว่าซั่นแม่ขอกพ่อขาวก็บอกหลายคนในวัดในว่ายายก็ฮ้องถามหลานเพิ่น ยายยาย อันมีคนสิมาซื้ออันเป็ดซื้อไก่ไปแก้มเราว่าซั่นว่าเอออันโตน้อยนั่นขายเท่าใดตัวใหญ่ขายจังใดเพิ่นว่ามึงอย่าเว้าแฮงอย่าเว้าแฮงมานี่ใกล้ๆฟังยายสิเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าเด้ <laughs> ยายก็บ่กล้าบอกราคาโลดก็เลยเว้า แสดงเป็นการ อืมทำวัดเอาฟังยายเด้อเพิ่นว่าโยโซภควาอะระหังสัมมาเพิ่นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธเพิ่นว่าตัวเล็กสิบห้าตัวใหญ่ยี่สิบมึงจำไว้อย่าลืมไปซะว่าซั่น ไปบอกหลานเด้อันนี้ความโลภมาจำศีลภาวนาอายุก็ยังสิมาห่วงขายเป็ดขายไก่อยู่เฮือนอยู่นั่นน่ะอันนี้เฮาต้องทานกันเฮาทานแล้วความโลภแล้วเฮาก็สิบ่อยากไปลักเล็กขโมยน้อยไปอยากอ่าผิดศีลผิดธรรมบ่อยากไปฆ่าตีบีโบยคนเฮาที่มันเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยคนเป็นคู่มือนี่แย่งสมบัติพัสถานแม้ระหว่างพี่ระหว่างน้องก็ยังญาติมูลญาติมั่งกันผิดเถียงกันมานึ่งมาเนืดแม่นบ่มันเป็นจังซั่นล่ะเป็นอีเลอเปยเสือเป็นละเวอละเวิดเป็นไปหลายอย่างหลายแนวเป็นสะและแซมแลมไปฉะนั้นเฮาก็ต้อง ทานความโลภบ่โลภอยากได้ของคนอื่น อ่ายินดีในสิ่งที่เจ้าของมีพอใจในสิ่งเจ้าของได้ยินดีในสิ่งเจ้าของได้พอใจในสิ่งเจ้าของมีมันเป็นจังซั่นน่ะนะเออเอาที่เฮาได้นั่นน่ะมันเป็นจังซั่น นี่คือบ่โลภทานความโลภสองทานความโกรธ บางคนมาวัดมาว่าก็โอ้ยเขาตะวัดตะว่าเป็นไม่ออกคำมาวัดมาว่าอยู่ปัดกลับไปเฮือนไปซ่านยังไปด่าลูกด่าผัวบ่ได้เด้ต้องเอาธรรมะไปใส่ ให้มันสมแม่วัดแม่ว่าสมพอวัดพอว่า เมื่อไปเฮือนไปซ่านขั้นผัวมัน นอนขาขึ้นห่างลูกก็เบิ่งแต่โทรทัศน์เบิ่งแต่คอมบ่สนใจจังสิไกบ่ต้องไปด่าเขาใส่ธรรมะเอาใส่จังไดล่ะอาจารย์อุ้ยใส่จังไดมาสิใส่ง่ายๆแผ่เมตตาติล่ะแผ่จังไดล่ะเอ้ยแผ่ให้เขาได้ยินโลด สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุมันเป็นเวรเป็นกรรมของกูที่ได้ลูกได้ผัวอย่างสู <laughs> เฮ็ดบ่ออกแห้งๆเขาก็สิได้ยินตัวเอ่อสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุกูก็จะไม่เบียดเบียนลูกและผัวกูก็จะทำเองว่าซั่นเออผ้ากะเต็มกะละมังกะซักเอ่อจานกะล้างซักให้เขาเบิ่งติล่ะเออ สุขีอัตตานังปริหารันตุสูจงนอนอยู่เป็นสุขเป็นสุขเล่นเกมเพราะคนทุกข์คือกูเองก็ว่าติ <laughs> อย่างหน่อยเขาก็สิฮู้ตัวว่าโอ้ย มื้อนี้แม่มึงคือแปลกแท้เนาะว่าซั่นเออแต่เก่ามาแต่เสียมากลับจากวัดจากว่าด่า บ่ล้างจานบ่ซักผ้าบ่กวาดเฮือนกวาดซ่านว่าซั่นมามื้อนี้แผ่เมตตาเขาก็สิเริ่มเกรงใจตัวเออคันว่าเครียดให้ผัวเครียดให้มันแห้งหลายก็อย่าด่าท่านความโกรธความโกรธหลวงพ่อก็สอนแหละอย่าโกรธเฮาก็เอามาใส่ติล่ะคันด่าก็ด่าเป็นสารพันด่าม่วนๆผัวมันก็จังสิบ่เครียดจังสิบ่เถียงกันซั่นตัว ด่าจังไดล่ะจารย์ครูพงษ์ด่าเป็นสารพันม่วนๆเอามาฮอดเฮือนฮอดซ่านกัน นั่งลงเศร้ามีแห้งกินน้ำแล้วก็ขึ้นสารพันเลยผัวเอ่ยละหากินตราบกินตะไร <laughs> ผัวจันไลละบ่คำบ่คูณ อันบุญมึงบ่หัวซา และวัดว่ามึงก็บ่เคยเข้า อันเหล้ามึงกินบ่ขาด อันบาทมึงบ่เคยใส่ เล่นโบกไพ่ตีไก่เป็นประจำผัว <laughs> ไปซะ <laughs> ผัวกันสิสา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 ธุเฒ่าเอ้ย สิบปีลำเศร้าปีลำมาจากวัดจากว่าได้ฟังสารพันจากเจ้าม่วนม่วนเจ้ามาดาม่วนแต่นะเห็นบอกผัวก็สิบ่เครียดเด้อเออเอาไปอีกร้อยนึงไปทำบุญนำหลวงพ่อได้ล่ะสอนสารพันด่าผัวมาคือม่วนแท้เอาอีกเนี่ยเด้อจักก่อนมือใหม่ว่าจะว่าได้เลย <laughs> มันเป็นอย่างสั่นนี่คือท่านความโกรธคนเฮาบางทีมันโกรธคือโง่โมโหคือบ้าอย่าโกรธดีกว่าจะไม่โง่ไม่บ้าเห็นบ่บักท่องขาเมกะย้อนความโกรธคู่มือนี่ เมืองไทยที่ มีปัญหากันคือโกรธเกลียดเคียดแค้นปัญหานิดๆน้อยๆกันฆ่ากันเห็นบ่อ่าขับรถตัดนอกตัดหน้าเรื่องเล็กๆน้อยๆกันนำมาโกรธเกลียดเคียดแค้นไปฆ่ากันนั่นเสียขอเงินขอทองจากพ่อแม่บ่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ความโกรธมันเขา ฉะนั้นอย่าไปโกรธต้องท่านความโกรธต้องรู้จัก บางคนเมื่อใส่สติมาปัดเสียดายเสียความรู้สึกขอโทษขอโพยมันมีหลายอย่างดังนั้นเราต้องท่านความโกรธ โทสะความโกรธเนี่ยอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเคียดแค้นจักปล่อยวางทุกอย่างมันบ่เป็นของเฮามาแค่ชั่วคราวสร้างแต่คุณงามความดีมีแต่พี่แต่น้องอันใดบ่มักบ่หยังก็วางเฉยไปนั่นล่ะเออมันเป็นแบบนี้คืออย่าโกรธ นะสองอย่าอ่าสามก็อย่าหลง ไปหลงเขาหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ หลงผัวหลงเมียจะลืมพ่อลืมแม่เพิ่นว่าแม่นจั่นเด้คนเฮาคู่มื้อหลงหลงในลาภในยศในสรรเสริญในชื่อในเสียงเงินคำกำแก้วบัดตายไปแล้วเอาหยังไปบ่ได้มีผู้ใดตายไปแล้วเอาเฮือนไปนำอยู่บ่มีผู้ใดตายไปแล้วเอารถไปนำอยู่บ่มีผู้ใดตายไปแล้วเอาผัวไปนำอยู่ผัวบ่ยอมตายนำเด้เออเมียตายไปแล้วก็ผัวบ่ยอมตายผัวตายไปแล้วเมียก็บ่ยอมตายนำเนี่ยมีแต่เขาสิหาใหม่พุ่นแหล้วนั่นมันเป็นจังซั่นเด้นั่นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุติอย่าไปหลงหลายหลงตัวเองอย่างพวกได้เป็นนักเป็นใหญ่สัญญาอีหยังไว้กับประชาชนแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ลงอำนาจบาดใหญ่ประเทศต่อไปสมัยใหม่เลือกตั้งเขาบ่สิเลือกเอาแม่นบ่มันเป็นจังซั่นเด้นั่นเป็นจังซั่นนะฉะนั้นทุกคนเฮาต้องเข้าใจอย่าไปหลง การหลงนี่เฮ็ดให้เสียคนนะครับบางคนได้ดิบได้ดีก็ลืมเมียสู่นำมาได้ดิบได้ดีก็ลืมผัวผู้สู่นำกันมามันน่ะไปทำการทำงานนำกันโอ้ยนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงขึงซอยกันแก่อ่าบัดเที่ยห้างมีดีได้ร่ำรวยไปแล้วบัดทิมผัวทิมเมียกันไปสองกับหนึ่งบ่อึดบ่อยากไปบ่หลอดจอดบ่ถึงย้อนหลงตัวเดียวหลงตัวนะพี่น้องเห็นบ่นักหมอกนักมวยหลายคนอ่าได้เหรียญทองโอลิมปิกโอลิมปิกได้เงินค้ำกำแก้วถือหวยรวยเบอร์มาแล้วบัดทิมเมียทิมคู่ทุกข์คู่ยากทิมผัวคู่ทุกข์คู่ยากผลสุดท้ายไปบ่มาแล่มาแต้มไปสะและแซมแลมไประเวอไประเบิดไปอีเลือเปื้อสือไปบ่หลอดจอดบ่ถึงย้อนมันหลงตัวเดียวฉะนั้นอย่าไปหลง อย่าหลงผัวหลงเมียรุ่นลืมพ่อลืมแม่เฮานำ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ถามเพิ่นนำพ่อเอ้ยกินข้าวละบ่กินข้าวละบ่แม่นี่คือพระอรหันต์เฮาเด้เฮ็ดนำพ่อนำแม่เฮ็ดบุญศีลทานกันไปบ่เป็นหยังตายไปแล้วก็เอาบุญสุนทานไปนำเพราะบุญเนี่ยมันข้ามภพข้ามชาติไปเด้มันบ่แม่นว่ากินชาติเดียวมันกินข้ามภพมันกินข้ามชาติเออมันเป็นจังซั่นนั่นแหละเออเพิ่นจังว่าโลกนี้มันหักวนเวียนเกี่ยวสงสารกับเกิดไผสิว่าเลิศล้ำคำนั้นบ่ควร ล่างเตือเฮาดีแล้วภายหลังหากลับซัว ล่างเตือเฮาซัวแล้วไปหน้าผัดเล่าดีบ่มีไผหลิงเห็นได้สตาคนแต่ศาสตร์ก่อนบุญหลังทรงให้ไผสิหูหอมเห็นแม่นบ่ บางคนตั้งแต่ศาสตร์ก่อนกี่เคยตีไก่กัดป่ากินสุรามื่นเมา อวดสหาวตีตอง แต่ว่าเศร้ากินเหล้าวันศีลดอกมือหนึ่งนอกจากนั้นเจ็ดมือขวบวันเกิดมาในศาสตร์นี้จึงเป็นเปรตอสุรกายเพิ่นว่าสาธุชนทั้งหลายให้ห้ำฮ้อนตอนนี้ฟังดีๆนักเลงเหล่าของมึนเมาสิเกิดโทษเด้อคุณประโยชน์บ่หลายโทษหากมีมากล้นเหลือล้ำกายกอง กินเป็นยานั้นต้องนิดหน่อยธรรมดาเพิ่นว่าอันกายาอินทรีย์สิผ่องใสสบายเนื้อ คันกินหลายกะโอ้ยกินอีหลากอีเลือกินหลายๆสิเสียทำกิริยาวาดบ่คล่องเป็นโรคตับโรคท้องตายถิ่มกะส่วนหลาย กลายเป็นโจรผู้หายก็มีอยู่ถมไปนั่นเด้ขอให้สัตว์ท่าไทยอ่านแถลงให้เห็นแจ้ง นะจารย์ครูพงษ์ก็เอาแสดงมาให้ อ่าสีถอยลงคงตาเว้าไปเย่าแห่งสีเยินเจ้าสิเอิ้นบ่ไหลลงว่าซั่น <laughs> มันเป็นจังซั่นเด้คนทุกคนเนี่ยมันมันเป็นย้อนบุญกรรมนำแต่งพี่น้องเฮาเฮ็ดบุญอีหยังไว้เฮ็ดหยังไว้มันก็เป็นจังซั่นแหละเห็นบ่ใน จุลกัมมวิพังจุล กัมมวิพังนะครับเนี่ย ในพระไตรปิฎกสุภามานพเนี่ยเคยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าเอาเรื่องนี้มาบอกสู่พี่น้องฟังก่อน ไปกราบถามพระพุทธเจ้าว่าจังใด ถามว่าเอ๊ะเป็นหยังคนมันคือแตกต่างกันขะน้อย เออ บางคนกะอายุสั้นบางคนกะอายุยาว บางคนกะมีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนกะบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ผิวพรรณผิวพรรณวรรณะผ่องใสสง่างามบางคนก็เป็นหูดเป็นกิดผิวดำกากเกลื่อนเป็นตุ่มมันเป็นหยังบางคนก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีบางคนก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีบางคนก็คือจนจรหมอนจอแท้น้อทุกข์ยากปากหมองบางคนก็คือร่ำคือรวยแท้เออ บางคนคือเกิดมาในตระกูลต่ำต้อยบางคนคือเกิดในตระกูลผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยยศถาบรรดาศักดิ์บางคนคือมีปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์บางคนคือปัญญาก็บ่มีปึกแป้นปีกแท้มันต่างกันจังใดกราบทูลพระพุทธเจ้าเจ็ดประการ พระพุทธเจ้าก็เลยไขข้อคิดให้คติเตือนใจเว้าเรื่องจริงว่าให้ฟังว่าคนที่อายุดูก่อนมานพเอ้ย อ่า คนที่อายุสั้นเพราะคนผู้นั้นมักฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าชีวิตเขาหลายนะเห็นบ่ผู้ใดมักฆ่าชีวิตสัตว์ตัดชีวิตเขาเนี่ยมันก็เฮ็ดให้อายุเฮาสั้นลงตายก่อนส่งแม่นบ่ถ้าไม่ถึงคราวตายวายชีวาท ใครอาฆาตอย่างไรไม่อาสัน แต่เมื่อถึงคราวตายวายชีวัน ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายมันว่า <laughs> ไม้จิ้มฟันสิมาแทงเหงือกไม่อันจิ้มแขวซื้อแทงเหงือกซักให้แงกเขาขาสี่บักกังดองไปโรงพยาบาลกับบ่ทันนั่นตายเพราะหยังคว้าขาดสิตายอายุสั้นเพราะว่าไปเบียดไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหลายคนที่อายุยืนยาวเนี่ยดูก่อนสุภมนุษย์บุคคลที่อายุยืนยาวเพราะบุคคลนั้นไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ชอบฆ่ามนุษย์มีจิตใจเมตตากรุณาน่าเห็นบ่มันจังสั่นเด้คนเฮาลบหยังก็ลบได้แต่ว่าลบบุญกรรมลบบ่ได้ เพิ่นยังว่าหลบแสงแดดแผดเผาก็เข้าร่ม หลบลมฝนเข้าถ้ำกำบังหาย หลบเคราะห์กรรมยากเย็นไม่เว้นวาย หลบความตายไม่พ้นเป็นจนใจหลบความตายนี่มันหลบบ่ได้ เออหลบแนวอื่นหลบแดดกับเข้าห่มแม่เนาะหลบฝนกับเข้าบ้านเข้าเฮือนก็หลบได้แต่มาหลบแสงแดดแผดเผามันหลบบ่ได้แม่นบ่มันต้องเฮ็ดจังซั่นเด้มันเป็นจังซั่นนี่คือความจริงพี่น้องเฮามันหลบบ่ได้นี่คือข้อหนึ่งอายุสั้นเพราะมักฆ่าสัตว์ สองโรคภัยเบียดเบียนอโรคายาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คนที่ใดที่ อ่ามีโรคเบียดเบียนเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดไปโรงพยาบาลก็ฮอกกะแหกสามมื้อดีสี่มื้อไข้คนจังสี่พอแต่ก่อนเนี่ยเบียดเบียดเบียนเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนคนอื่น อันน่ะเบียดเบียนเขาเอามายังขังกุมขังใส่ใส่กอกใส่กงเบียดเบียนทรมานสัตว์สาว่าสิ่งจังซี่ มันก็เฮ็ดให้ร่างกายเจ็บปวดออดออดแอดแอดเป็นโรคเป็นภัยย้อนกรรมนำแต่งบุญกรรมนำแต่งมันเป็นจังซั่นเด้บุคคลใดที่บ่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนเพราะบุคคลนั้นบ่เคยเบียดเบียนบ่เคยจับเขามาทรมอกทรมาน นั่นนะงั้นเป็นจังซั่นเด้ก็สิ สุขภาพแข็งแรงนั่นน่ะหน้าแดงจึ้งครึ่งพุ่นแล้วมันเป็นจังซั่น นะประการที่สามบุคคลใดก็แล้วแต่ผิวพรรณวรรณะผู้นั้นคือพองคือใสแท้ เป็นเพราะหยังเพราะบุคคลผู้นั้น อารมณ์ ดีจิตใจแจ่มใสบ่ใส่ร้ายป้ายสีนั่นนะเป็นสันนะเออผิวพรรณที่อารมณ์บ่บูดทำยิ้มแย้มแจ่มใสก่อคนอื่นเบามีสัมมาอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นสันนะคนมันเป็นจังซั่นเด้ ผิวพรรณดี คนผู้ใดผิวพรรณที่เป็นหีดเป็นหิดเป็นกากเป็นตุ่มเป็นตอย้อนอารมณ์บ่ดีอารมณ์ร้ายป้ายสีเว้าขึ้นกับบักโม่บักโกโซสิคาถ้าเขาตีขึ้นนี่ยัง อารมณ์หาย นั่นน่ะโกรธแห้ง ขี้โกรธขี้โมโหพวกนี้ เกิดไปในศาสนาหิดตุ่มเต็มตอเดียวก็ใส่ร้ายป้ายสีเขามันเป็นจังซั่นนั่นน่ะ บุคคลใดเกิดมาคือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตเพราะหยังเพราะเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีบ่อิจฉาใส่ร้าย คนใดมักอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีที่โอเอสีกัปตันใส่เขาเอออยู่เฮือนเขาก็ไปหูเบิดลูกหลานผู้นั้นผู้นี้หูดีกว่าเจ้าของเขาพุ่นลางเทื่อก็ได้ไปเว้าใส่เขานั่นแหละเกิดมาก็เลยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ไปสอบไปหยังก็บ่ได้เป็นราชกอกราชการนำเป็นเป็นตลาดสะดอนนั่นมัน <laughs> มันสิเป็นจังซั่นเด้อย่าไปเฮ็ดเด้อเออผู้ใดคนน่ะมันเป็นจังซั่นคนผู้ที่เพิ่นมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็ย้อนมาเพิ่นบ่ใส่ร้ายป้ายสีบ่นินทาผู้อื่นบ่นินทาพระสงฆ์องค์เจ้าบ่นินทาพ่อแม่ผู้มีบุญมีคุณยบใส่เก่าเฒ่าใส่หัว ให้เกียรติผู้อื่นอ่าเห็นเรื่องผู้อื่นก็วางอุเบกขาบ่เอาเข้าเฮือนเห็นบ่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นยังสอนความในบ่ให้ออกความนอกบ่ให้เข้าความใดบ่ดิบบ่ดีอยู่ในข้างนอกอย่าเอามาเว้าในเฮือนมาผิดมาเถียงกัน เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็อย่าเอามาเว้านำเดี๋ยวมันสิเถียงกันเรื่องของผู้อื่นอย่าเอามา เรื่องในเฮือนก็อย่าออกไปเว้าทางนอกเขาบ่ได้ว่าเฮาดีนั่นพี่น้องเด้อความในบ่ให้ออกความนอกบ่ให้เข้าเพิ่นว่าคันเฮากันได้ไฟนอกไฟในก็สิบ่มี ผัวเมียนี่กูมึงอย่าให้ว่าให้ว่าข่อยและเจ้าเต่าพ้องเฒ่าซัวตายตายก็อย่าได้นาย เด้อตายก็อย่าได้เครียดข่อยค้ำสมเครียดหยังแถนเพิ่นปั่นตกแต่งพอดีแล้วเป็นผัวเมียคู่กันพอดีดามยิ่งไส้นั่นไผมันบ่ได้ว่าเกิดมามีคู่ซ้อนเทียมข้างจังสีควร ถูกสิ่งล้วนก็ให้ควรพ่อสองเด้อข้องเพิ่นมีแต่ปางปฐมพุ่นนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงนั่นน่ะมันเป็นจังซั่นนี่เนี่ยมาเว้าสู่ฟังนะเนาะต่อมาก็คือเป็นหยังบางคนเกิดมาจนบางคนคือเกิดมารวย คนที่เกิดมาจนเนี่ยคือบ่ทาน บ่จักให้ทาน นะบ่จักให้ทานขี้ที่ขี้แต่เหนียวอ่า บ่กินบ่ทานน้ำหมู่วัดบ่เข้าเหล่าบ่ขาดบ่เบิ่งพี่เบิ่งน้องเช้าก็บ่ส่งแกงแลงก็บ่ส่งต้มบ่สนผู้ใดอยู่จังซั่นเกิดมาในชาติหน้าก็เลยทุกข์จนจรหมอนจอยากเป็นขอถอกขอทานนั่นน่ะผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเป็นหยังเพิ่นแฮ่งทานน้ำถอกน้ำท่วมเพิ่นก็ไปซอยผู้ใดทุกข์ยากก็ซอยพี่น้องก็เบิ่งแยงแพงกันมีจิตใจเอื้ออาลุยอารีนั่นน่ะเออนั่นน่ะเช้าส่งแกงแลงส่งต้มไปผุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปผุ่นนั่งเบ้ามาพี่นั่งจาบ่ถิ่มบ่ป๋าน้ำจิตน้ำใจจังซั่นน่ะนะมันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นร่ำรวยย้อนหยังบุญกุศลหนุนส่งนั่นเห็นได้หรอมันง่ายๆนึงเด้ ต่อมาบุคคลใดคือเกิดในตระกูลต่ำบุคคลใดคือเกิดในตระกูลสูงบางคนเกิดมาในตระกูลที่ต่ำที่จนจรหมอนจอบางคนเกิดในตระกูลล่ำตระกูลรวยแตกต่างกันหยังก็ย้อนบ่อ่อนน้อมถ่อมตน บ่มีสัมมาคารวะเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแต่พ่อแต่แม่โอ้ยสมมาหมอบใส่เฒ่าคนเฒ่าเพิ่นใส่สั่งสอน บ้านเฮาคันที่คันพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าย่างพาบ้านให้ลูกหลานก็สิบอกนั่งลงลูกหลานนั่งตะหมอบตอบขาพนมมือสาธุพุ่นเด้เออเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ก้มหลังลงต้องมีหาอ่อนหาอ่อนนี่หยังเนี่ยหนึ่งเข่าอ่อนเพิ่นว่าคือก้มลงจักคุกเข่าไปหาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหาใจน้อยใหญ่โตหรือหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นเกิดก่อนเฮาเฮาก็ต้อง เข่าอ่อนคุกเข่าลงไปเข่าอ่อนต่อมากะหลังอ่อน ก้มอย่าสิไปยืนย่างขามหัวผู้เฒ่าผู้เฒ่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันเป็นบาปเป็นกรรม แก่คุณกับแก่ศาสตร์มันคนละอย่างต้องไปย่างเฮ็ดหลังอ่อนลง นั่นนะก้มหลังลงย่างผ่านเพิ่นนี่เพิ่นว่าหลังอ่อน ต่อมาคือหยังมืออ่อน มืออ่อนก็คือไหว้เห็นบ่สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีครับอ่าเห็นบ่เห็นบ่สวัสดีมันคนอยู่สิไปอยู่ไสก็บ่อดบ่ตายเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยลูกผู้นั้นลูกผู้นี้จะแม่นมันมันมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเห็นผู้ใดก็ยกมือไหว้เป็นตะเลี่ยงตะเกือมันก็เอิ้นมากินข้าวให้นั่นเด้อเป็นนี่คืออยากได้มาเป็นลูกเขยอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้แท้ว่าน่ะมันเป็นจังซั่นเด้เออมันแม่นความเพิ่นเด้นี่หลังอ่อนมืออ่อนอ่าเข่าอ่อน หัวอ่อนก้มหัวลงนำ หูจักอ่อนเนาะเออ หัวก็อ่อนนำ อืมอย่าแข็งกระด้างเออก้มลงรับฟังคำผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนอย่าเอาความรู้ไปฆ่าผู้เฒ่าลางเทื่อผู้เฒ่าเรียนจบป สี่ ป ห้า ป หกพ่อแม่เฮาจังสิลูกหลานเพิ่นส่งเรียนจนจบปริญญาบัดเอาความรู้ไปฆ่าเพิ่น คันพ่อแม่เว้าเนี่ยก็เว้าใส่อย่าเว้าอย่าจ๋าหลายเจ้าพวกเจ้านั่นเออพวกเจ้ามันจบป สี่นั่นน่ะข้อยจบปริญญาพี่ฟังข้อยเว้านี่แม่เพิ่นว่าเอาความรู้ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่บ่ดีบ่เจริญอันนี้เพิ่นว่า หัวแข็งพวกนี่เออก็ย้อนป สี่นี่ล่ะส่งมึงมึงจึงเรียนจบปริญญาตรีคันป สี่บ่ส่งมึงสิจบสันตินะเห็นบ่อย่าให้จารย์ครูพงษ์เว้าเด้อเว้าถือคอพุ่นเด้ <laughs> มันแม่นจังซั่นล่ะเนี่ยเนี่ยนี่หัวแข็งต้องหัวอ่อนน้อมถ่อมตนอันสุดท้ายคือปากอ่อน อ่า ปากอ่อนปากต้องอย่าแข็งกระด้างอย่าสิไปเว้าคำแข็งคมผู้อื่นเว้านัวหัวม่วนครับผมขะน้อยผู้ขาจะขึ้นกูขึ้นมึงบ่ว่าผัวว่าเมียเว้ากับไผก็แล้วแต่มันก็สิฝึกการเว้าการจาเฮาจิตใจเนี่ยหาอ่อนนั่นน่ะมันเป็นจังซั่นคนผู้นี้เกิดไปในตระกูลใดก็สิเกิดไปในตระกูลผู้หลักผู้ใหญ่คนร่ำคนรวยคนที่แข็งกระด้างเห็นบ่เด็กน้อยผู้ที่กินเหล้าเมายาตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กด่ากันกันแข็งกระด้างขึ้นกูขึ้นมึงก็ย้อนเกิดในตระกูลเก่าในตระกูลสลัมมันเป็นจังซั่นเด้มันเป็นอีหลีเด้พี่น้องมันบ่แม่นเว้าเอาเด้ อันนี้ยกในเรื่องในพระไตรปิฎกเด้นี่ปิฎกมาเว้าสู่ฟังเด้ เออนั่นน่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นหยังคนคือมีปัญญาต่างกัน เหตุที่คนมีปัญญาต่างกันก็ย้อนหยัง ก็ย้อนว่าคนเฮานั่นบางคน เนาะ ฟังธรรมมักฟังธรรมคบบัณฑิตคบคนดี อ่าฟังแต่ธรรมะคบแต่คนดีเป็นหมอกเป็นมิตรบ่กินเหล้าเมายาพวกนี้มันก็เลยปัญญาดี พวกที่ ปัญญาบ่ดีก็คบคนชั่วเป็นมิตรบ่มักฟังถอกฟังธรรมดูถูกธรรมะข้อคิดคติเตือนใจจังซั่นล่ะ เอาไปเอามาพวกนี้ก็เลยปัญญาบ่ค่อยมีนั่นน่ะบ่ให้ทานหนังสอกหนังสือบ่ให้ทานธรรมหมอกธรรมะเป็นธรรมทาน มันแม่นจังซั่นเด้นี่คือเรื่องจริงฉะนั้นจึงมื้อนี้ถือโอกาสเอามาเว้าเว้าแต่เรื่องทานให้พี่น้องฟังบ้านเฮาทานเก่งอยู่แล้วตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟยามข้าวสุกก็มาร่วมทำบุญศีลกินทานบางคนบ่ได้ไปก็ฝากกันไปทำบุญทำทานยามบุญศีลกินทานมาลูกหลานก็นำผ้าป่ามาจากกรุงเทพกรุงไทยจากต่างจังหวัดโอ้ยอนุโมทนานำได้หลายเด้อนี่แหละคือวัฒนธรรมประเพณีของเฮาอันใดที่เฮาซอยกันได้อันใดที่เฮาเฮ็ดได้อันใดที่สร้างคุณงามความดีต่อเฮาบ่ว่าสิเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาเฮ็ดโลดม่วนนี่มันหาบบ่หนักตักบ่เต็มเข้มบ่จืดมืดบ่แจ้งหาบบ่หนักก็คือบุญกุศลหาบยามใดก็เบานึกถึงบุญกุศลยามใดก็โอ้ยหูดังปึงซืนแห้งหน้าบานเป็นจานดาวเทียมเพราะนึกแล้วมันมีความสุขนี่หาบบ่หนักตักบ่เต็มก็คือความอยากของคนเฮาอย่าให้มันเข้ามาหลายอยากได้อยากหั่งอยากมีอยากเป็นเศรษฐีเมืองมีเงินล้านมีเงินร้อยก็อยากได้พันพันอยากได้หมื่นหมื่นอยากได้แสนแสนอยากได้ล้านล้านก็อยากได้หลายล้านล้านมันบ่มีเมืองพอเลยตักบ่เต็มเข้มบ่จืดก็คือคุณงามความดีรักษาเอาไว้ให้มันติดตนติดโตไปนำเกิดบ่เสียรายตายบ่เสียชื่ออย่าให้มันกลับไปแต่ตูเป่าเห็นบอกผมว่ามืดมามืดไป สว่างมามืดไปมืดมาสว่างไปสว่างมาสว่างไปมันหมายความว่าจังไดจารย์ครูพงษ์ หมายความว่าคนเฮามืดมามืดไปบางคนเกิดมา แล้วมาจนจรหมอนจอทุกข์ยากแห้งหลาย นะ มืดมาสว่างไปแต่ก็มาสร้างคุณงามความดีเอาคือบางคนเกิดมาเป็นโอ้ยทุกข์ยากปากหมองแต่ก็เข้าวัดเข้าว่าทำบุญศีลกินทานเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมสร้างบุญกุศลไปทานตามได้ให้ตามมีเฮ็ดตามเจ้าของมีบ่เดือดร้อนตายไปแล้วพวกนี้ก็ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านี่เพิ่นเอิ้นว่ามืดมาสว่างไป แต่บุคคล สว่างมามืดไปเกิดมาแล้วสว่างมาคือหมายว่าเกิดมาร่ำมารวย นะเป็นเศรษฐีแล้วบ่จักกินจักทานดูถูกผู้อื่นรังแกผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่นพวกนี้ก็สิไปตกนรกหมกไหม้นี่เพิ่นว่าสว่างมามืดไป ส่วนผู้คนสว่างมาแล้วก็สว่างไปเกิดมาร่ำมารวย เกิดมาร่ำมารวยก็จักกินจักทานแบ่ง หมู่แบ่งพวกบ่เอาเปรียบผู้อื่นซอยกันมีน้ำจิตน้ำใจเบิ่งแยงแพงกันตายไปแล้วพวกนี้ก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้านี่เพิ่นเอิ้นว่าสว่างมาสว่างไป แต่บุคคลบางคนมืดมาแล้วก็มืดไปเกิดมาจนจรมอนต่อทุกข์ยากปากมองแล้วยังมาสร้างกรรมสร้างเวรตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ขาพ่อตีแม่บ่เอ่อมีบาปมีบุญในจิตในใจเขาวัดเขาว่ากับเขาบ่ได้น้ำหมอกน้ำมูจังซั่นนั่นน่ะติดคุกติดตารางตายไปแล้วก็ตกนรกหมกไหม้นี่แหละเพิ่นว่ามืดมาแล้วก็มืดไป นะฉะนั้นคนเฮามีโอกาสได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อย่าเฮ็ดให้มันเกิดเสียรายตายเสียซื่อ อ่าซึ่งการเป็นมนุษย์นี่เป็นยากลำบากพี่น้องเฮานะตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าบางคนเพิ่นว่ากิจโฉมนุษย์สปฏิลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นลำบากพ่อแม่เพิ่นก็สอนเฮาไว้ ผู้ใดดูก็สิได้เงินพันเด้อ ผู้ใดขยันก็สิได้เงินหมื่นผู้ใดฟ้าวนอนตื่นก็สิได้เงินแสนผู้ใดฟ้าวลุกขึ้นแล่นก็สิได้เงินล้านคันผู้ใดขี้คร้านสิได้เป็นขอทานเพิ่นยังว่านั่นเด้เห็นออกเพิ่นเว้าเป็นผญานะตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าตื่นเด็กคือกาเด้อลูกหลาเด้อหากินคือไก่ตื่นเด็กเจ้าสิได้กินยอดฟ้า ตื่นสาเจ้าสิได้กินกล้วยขี้ไก่โปมันแม่นความเพิ่นเด้ฉะนั้นเฮาก็ต้องสร้างคุณงามความดีนำพี่นำน้องจากทานอ่ารักษาศีลแล้วก็เจริญจิตตภาวนา เฮ็ดบุญศีลกินทานเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวมื้อนี้ฝากเอานำพี่นำน้องส่ำนี้ละขอบพระคุณพี่น้องหลายๆท่านหลายคนที่กดไลค์กดแชร์ในช่องของเฮาเป็นแรงจิตแรงใจคอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับผู้ใดอยากฟังผญาแนวใดจารย์ครูพงษ์ก็สิพยายามนะครับแต่งออกมาเอามาบอกมาจ้าจีจ่อยตัวโวยนกเอียงมงใจประสงค์สิรักษาหีดเข่าคำเบาตอนผญาเนี่ยล่ะขอบพระคุณมือสิบนิ้วของจารย์ครูพงษ์ผู้ขาขอให้พี่น้องนะครับผู้ติดตามรับฟัง ช่องของเฮาเพจของเฮากดไลค์กดแชร์ให้แรงจิตแรงใจนี่ให้มีแต่สุขกับมังมีแต่หังกับมีให้เงินหมื่นไหลเข้าแขนให้เงินแสนไหลเข้าบ้านเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าเด้อการเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างทรัพย์ภากะลังอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป ผู้ฟังเอ้ยส่งสำเนียงผญาบานภูมิปัญญาชาวอีสานมาเอ่ยตามอีกคือเก่า แต่งผญาออกมาเราเอามาเว้าให้ซุ่มเจ้าได้หินตอง เว้าทำนองพื้นบ้านอีสานกำทินลาบสูงความประสงค์มาดมุ่งให้น้องนุ่งรุ่นหลัง พากันฟังซอยรักษาคำผญาสืบสานใบอย่าได้ไล่ลืมถิ่มประเพณีและเหตุเก่ามูลมั่งเดิมตั้งแต่เขาโบราณเฒ่าให้หักษาซอยกันเด้อพี่น้องเฮาซอยกันรักษามูลมั่งคำผญาเอาไว้เด้อสืบห้อยตาว่าห้อยปูบ่ให้มันสูญสลายไปจากบ้านตาเฮามื้อนี้เวลาเบิดเบิดเวลาให้พี่น้องอยู่ดีกินแสบอยู่แจบกินนัวอาวสานทุดเสียงสมพ่อเพียงเท่านี้ก่อนฝากบทก่อนบ่อนถ่ายสิหวนยายตาวไป อยู่ต่อบ่ได้เวลานัดหมายเบิดใจผญามาตำเจิดเบิดเวลาลงแล้ว แนวว่าเวลาเว้าของเฮามันก็เบิดแล้วส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากบทก่อนตอนท้ายพญาคำจำใจสั่งบ่อยากลาท่านผู้ฟังแต่เวลาหากไล่กลจนใจขาว่าบ่เป็นเด้อรักษาตัวรักษาเพื่อนรักษาเฮือนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อนี้เวลาไล่พ้อกันใหม่มื้อหน้าหลานจารย์ครูพงษ์สิ